สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่ที่ช่อง YouTube ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะยูทูบเบอร์คนเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเบิ่งการจัดส่งงัวนะคะ เป็นงัวตัวผู้นะคะ ลูกผสมชาโลเล่นะคะ ค่ะส่งอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาส่งงัวนะคะ เป็นงัว5 โตนะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ ถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงแล้วก็ฝังฮอร์โมนใบหูฟรีนะคะ5 โตนะคะ 159,000 บาทนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ 31,800 บาทนะคะ ค่ะงัว 31,800 บาทสิโตส่ำใดนะคะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะงัว5 โตเฉลี่ยตัวละ 31,800 บาทนะคะ เป็นงัวลูกผสมชาโลเล่ตัวผู้นะคะ เป็นงัวโครงนะคะ เอาเข้าคอกขุนนะคะ ค่ะ ความสูงนะคะ5 ตัวนี้นะคะ ตัวที่เตี้ยที่สุดคือ 128 เซนติเมตรนะคะ ตัวที่สูงที่สุดก็133 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ความสูง 128 เซนติเมตรถึง 133 เซนติเมตรเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็จัดส่งลูกค้าอำเภอศรีรัตน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่ให้ทางฟาร์มน้อยๆของเราได้จัดส่งงัวให้นะคะ ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ทางช่อง YouTube ยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะก็สิเอาคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ